ครับผม FC ท่านครับผมวันนี้มีพนักงานใหม่อีกท่านหนึ่งครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อวันธนานะคะ ชื่อเล่นชื่ออีทค่ะ เรียกน้องอีทเฉยๆก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น้องอีทมาทำงานนี้วันนี้วันแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับกับไทยบาราตรงจะเป็นอยู่ห้องกับผมด้วยกันทำงานอยู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อยว่าภาษาอังกฤษใช้ได้ไหม
สวัสดีค่ะ Good morning. My name is Wantana. Can you call me Eat? And today I just start work one day. It's my first.
ก็ได้นะครับ
เรียกน้องอีทเฉยๆก็ได้ค่ะ
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากที่มารับชมรับฟังวันนี้อีทต้องมาอ่านข้อมูลให้เรากับ เกี่ยวกับเมื่อตอนเช้าผมลงคอนเทนต์ไปเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับต่างๆที่มีฝรั่งเนาะอีทมีฝรั่งที่มีปัญหาเรื่องกับสามีอะไรต่างๆแล้วก็วันนี้อยากให้คุณอ่านเป็นภาษาไทยวันนี้เราได้อีกพนักงานหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษเก่งได้ก็อีทนะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคอ่านให้ฟังหน่อยนะครับผม
ค่ะ เป็นดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันขอใช้นามสมมุติว่านางเอกนะคะ วันนี้ดิฉันไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆ
อืม
เลยขอเขียนมาขอความช่วยเหลือจากทางบริษัท
อืม อือฮึ
ด้วยความทุกข์ใจมากค่ะ
อือฮึครับผม
ดิฉันมาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ประมาณ 2 ปี แต่งงานกับสามีชาวสวิส
อืม อืม
ช่วงแรกดิฉันทำงานบริษัทส่งผักให้ร้านอาหาร
อืม
ทำงานสุจริตมีนายจ้างมีเงินเดือนแต่ต่อมาบริษัทไปไม่รอดปิดกิจการดิฉันจึงตกงาน
ครับ ครับ อืม
หลังจากนั้นดิฉันไปขึ้นทะเบียนกับกรมแรงงานของสวิตเซอร์แลนด์เพื่อขอเงินชดเชยการว่างงาน
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตามกฎหมายดิฉันต้องหางานใหม่
อ่า
และต้องไปพบเจ้าหน้าที่ทุกเดือนเพื่อติดตามงาน
อันนี้ธรรมดาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าตกงานจะมีเราจ่ายค่าประกันไปนะมันจะมีทุกเดือนของบริษัทนะจ่ายค่าประกันไปต่างๆว่าเมื่อตามกฎหมายทำงานครบ1ปีสามารถไปที่กรมแรงงานและสามารถสแตมป์ก็เรียกสแตมป์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เงิน ชดเชยตัวนี้แล้วแต่อายุด้วยแล้วแต่อายุด้วยนะครับว่าอายุเท่าไหร่ด้วยค่าอายุมากกว่าได้เยอะนะเกิน50ปีก็ได้เยอะมากกว่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอายุน้อยก็ได้ประมาณนี้และเงินเดือนแล้วแต่ถ้ามีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวด้วยอันนี้แล้วแต่ด้วยในจุดนี้นะครับเขาก็ไปทำที่อ่านเมื่อกี้ก็ไปทำงานมานะครับเกิน1ปีขึ้นไปแล้วก็มาขอสแตมป์คือเงิน
ค่ะ
เกี่ยวกับเงินตกงานนะครับผมอ่านต่อครับ
ค่ะ แต่ในช่วงตกงานดิฉันมีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเขาบอกว่าแม่ครัวขาดให้ช่วยทำกับข้าวชั่วคราว
อืม อืม
ดิฉันเห็นว่าเป็นร้านใกล้บ้านและเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
คิดว่าไปช่วยกันเฉยๆ ไม่คิดจะเป็นเรื่องใหญ่ และที่สำคัญดิฉันไม่ได้ทำงานทำสัญญาจ้างและไม่ได้แจ้งกรมแรงงานค่ะ
นี่คือปัญหาหลักของหญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศนะบางครั้งได้เงินเอาจริงๆนะ หญิงไทยบางคนที่ทำงานในนะฟังนะวันแรกผมเข้าใจว่า
ค่ะ
เมืองงานใหม่สำหรับคุณนะ
ค่ะ
ครับผม ผู้หญิงไทยบางคนชอบแบบว่าไง ได้เงินจากทาง กรมแรงงานแล้วแต่ไปแอบทำงาน นี่คือปัญหาหลายคนอาจไปทำงานเรื่องร้านนวดไปทำงานร้านอาหารหรือไปทำงานเสิร์ฟโดยที่ไม่บอกกล่าวกรมแรงงานผลสุดท้ายมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ฟังต่อครับผม
ค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่มาตรวจร้านตรวจเรื่องอาหารความสะอาดและเอกสารการทำงาน
ครับ ครับ
เมื่อมาตรวจสอบพบว่าดิฉันไม่มี Work Permit และไม่มีสัญญาจ้าง
นั่น ครับ
เรื่องจึงถูกแจ้งไปที่กรมแรงงานว่าดิฉันแอบทำงานโดยไม่แจ้งซึ่งผิดกฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อืมครับ
และตอนนี้ดิฉันถูกกรมแรงงานดำเนินคดีดิฉันไม่รู้เลยว่าข้อ 1 ต้องคืนเงินชดเชยที่เคยได้รับหรือไม่
อือหือ
2 จะโดนปรับเงินเท่าไหร่ 3 จะถูกตัดสิทธิ์เงินว่างงานหรือไม่
ครับ
4 จะหนักถึงขั้นถูกเพ่งเล็งเรื่องการพำนับ
ครับ ครับผม คืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าในจุดนี้นะครับผมในจุดนี้ที่ทางเราเดินเรื่องให้ทุกอย่างนะครับผม ทางเราเดินเรื่องทุกอย่างให้นะครับแล้วก็ ทุกอย่างที่เราเดินเรื่องไปเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า เราเห็นแล้วในการที่คุณ กระทำอย่างเงี้ยนะครับผมในทำอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็คนอื่นน่ะเอาจริงๆว่าคุณไปได้เงินจากกรมแรงงานแล้วพอได้เงินจากกรมแรงงานแล้วเนี่ยแล้วคุณไปทำงี้อีกนะมันก็ไม่ดีนะครับแล้วชื่อเสียงประเทศไทยมันเสียหายแล้วคนที่อยู่ต่างประเทศน่ะเมื่อเขาเดินเรื่องต่อนะครับเดินเรื่อง เช่นตกงานเอ่ยเรื่องไปหากรมแรงงานน่ะนะครับเขาจะมีปัญหาตามมานะครับอย่าหาทำนะครับผม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ต่อครับผม
ขณะเดียวกันสามีของดิฉันรู้เรื่องนี้เข้าเขาโกรธมาก
อืม อืม
เขาทำงานอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์
อืม
เขาบอกว่าดิฉันทำให้เสียชื่อเสียงเขาพังเขาต่อว่าดิฉันว่าไม่เคยปรึกษาเขาก่อน
อืม อืม
บอกว่าดิฉันโกหกเขาหลายครั้ง
อืม
เขายกเรื่องเก่าขึ้นมาทั้งหมดทั้งเรื่องที่ดิฉันเคยไปนวดซึ่งเขาเคยเตือนว่าอย่าไปเดี๋ยวตำรวจจับเขาจะมีปัญหาพอมาครั้งนี้ดิฉันตกงานแล้วยังแอบไปทำร้านอาหารอีกเขาบอกว่าทนกับการโกหกของภรรยาไม่ไหวแล้ว
อืม อืม อืมอืม อืมตีคุณตีน้อยสวัสดีครับคุณตีหมอขอบคุณมากครับเพราะเราอยู่ตีน้อยอยู่สบายดีแล้วยังหาเรื่องอีกคือผู้หญิงเขาบางคนต้องเข้าใจคุณตีเนี้ยน้อยต้องเข้าใจว่าผู้หญิงบางคนอยากได้เงิน อ่ะจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
อีกก็เคยทำงานกับฝรั่งมา
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกก็เข้าใจว่าเป็นไงบ้างคือผู้หญิงบางคนไปที่นั่นในต่างประเทศน่าจะเรียนหนังสือทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเช่นคนตกงานก็จะเขาทาง กรมแรงงานก็จะส่งเรียนต่อให้ไปเรียนสายอาชีพก็ได้ ใช่ไหมแต่คุณไม่เยอะไม่เลือกทำคุณเลือกที่จะไปหาเงินเพื่อให้ครอบครัวคุณแต่คุณอยู่ที่นั่นไม่นานนะ ต้องระวังนิดนึงอ่ะอ่านต่อครับผม
ค่ะตอนนี้สามีไม่กลับบ้านเขาไปอยู่บ้านแม่เขาและพูดชัดเจนว่าเขากำลังจะให้ทนายติดต่อมาเพื่อขอหย่า
อืม อืม
ดิฉันกับสามีไม่มีลูกด้วยกันเขาบอกว่าถ้าหย่ากันดิฉันต้องกลับประเทศไทยถาวรเพราะแต่งงานยังไม่ครบ3
อืม อืม
ปี
กฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือว่าแต่งงานไม่ครบ3 ปีนะครับ ไม่สามารถอยู่ต่อได้ถ้าเขาไม่ตบตีคุณนะถ้าตบตีมีหลักฐานต่างๆนะครับผม ขยาย มีหลักฐานอะไรต่างๆสามารถอยู่ต่อได้แต่นี่คือไปแอบทำงานมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วจนตำรวจ เขาจับได้นะครับไปตรวจสอบร้านอาหารแล้วตรวจสอบจับได้แล้วคุณจะบอกไม่รู้เท่าไม่ถึงการผมคิดว่าไม่ใช่หรอก คิดเหมือนผมไหม
คิด
ฮะคิดไหม
หรือเปล่า
ห้ามทำงานเด็ดขาด
ถ้า
นะครับผม นะครับขยันผิด ทำดีผิดเวลาถูกต้องนะครับผมนะ
ใช่
คือพวกนี้ต้องระวังแล้วชื่อเสียงประเทศไทยเลยสมมติว่าเอ้ยคนกรมแรงงานมาแล้วคนไทยมาอีกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมึงก็ไปหาร้านนวดเอาเงินมืดอีกใช่ไหมไอ้ทาง
ใช่
กรมแรงงานก็จ่ายไปเรื่อยอันนี้เยอะนะไม่ใช่น้อยๆเยอะมากๆใน FC ในจุดนี้เยอะมากๆที่คนไทยทำอย่างนี้เยอะมากเช่น คนที่บอกว่าตกงานหางานหานู่นแต่คุณไปแอบร้านนวดคุณไปแอบทำอะไรเกี่ยวกับ ร้านอาหารพอผิดขึ้นมาบอกรู้บอกว่ารู้ท่านไม่ถึงการ อันนี้คือปัญหาของคนไทยบางคนนะบางคนที่อยู่ต่างประเทศผลสุดท้ายคนที่ได้เดือดร้อนก็คือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ เหมือนปลาเน่าหนึ่งตัวใช่
ตัวแล้วตายหมดเลย
ใช่ใน
แล้วคนเสียหายคือคนอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่แนะนำอ่ะขออ่านต่อครับผม
ค่ะ แล้วก็ ดิฉันอยากถามว่าเรื่องนี้ความจริงเป็นเช่นไรเพื่อนๆรอบตัวพูดไม่เหมือนกันเลยค่ะ
อืม อืม
บางคนบอกว่าไปทำร้านนวดก็อยู่ต่อได้
จะอยู่ต่อได้เพราะตามกฎหมายต้องอยู่ครบ3 ปีก่อน
ใช่
เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ
ใช่อันนี้2 ปีค่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะ
อยู่ต่อไม่ได้แล้วบอกไปร้านนวด ผู้หญิงพวกนี้เห็นกันตัวไม่รู้กฎหมายจริงๆอ่ะแล้วก็พูดต่างๆนานาอ่ะต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันอยากถามทางบริษัทคุณชัยตรงๆว่า
อืม
ข้อ1กรณีแอบทำงานในสวิตเซอร์แลนด์กรมแรงงานจะลงโทษอย่างไร ข้อ 2ต้องคืนเงินว่างงานหรือโดนปรับหรือไม่
อ่ะ ครับเดี๋ยวก่อนข้อหนึ่งคืออะไรนะ
ค่ะ กรณีแอบทำงานในสวิตเซอร์แลนด์กรมแรงงานจะลงโทษอย่างไรค่ะ
ก็ปรับสิครับผมปรับและไม่ให้เงินต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจต้องชดเชยเงินเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ขอคืนอาจจะขึ้นศาลด้วยตอบแล้วนะต่อครับ
ค่ะแล้วข้อ2นะคะต้องคืนเงินว่างงานหรือโดนปรับหรือไม่
บอกไปแล้วโดนคืนว่างงานโดนปรับนะครับอาจจะขึ้นศาลด้วยเพราะหลายๆคนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่บอกคุณว่าเขาโดนปรับเขาไม่บอกคุณว่าเขาโดนนู่นโดนนี่ เขาอาย นะครับแต่ความจริงโดนนะครับผม ต่อครับ
แล้วก็ข้อ3มีผลต่อใบอนุญาตพำนักหรือไม่
อันนี้บอกได้ชัดเจนว่าหนึ่งสามีฟ้องหย่าคุณมีสิทธิ์อยู่ที่นั่นต่อได้จนหย่าร้างแล้วกรมตม.จะไม่ต่อใบ permit ให้ ก็ต้องกลับอยู่ดีเพราะตามกฎหมายแล้วต้องอยู่ครบ3
ค่ะ
ปีแต่คุณอยู่แค่
ใช่ค่ะ 2 ค่ะ
2 ปีโดนกลับขยันผิดเรื่องนะเหมือนคุณตีบอกเมื่อกี้นี่ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อ 4ค่ะถ้าหย่าก่อน3ปีต้องถูกส่งกลับไทยจริงหรือไม่
ครับ จริงแต่ว่าคุณต้องขึ้นศาลก่อน
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ที่เลือกว่าขอขึ้นศาลก่อนนะ
ค่ะ
หลังจากหย่าร้างแล้วสามารถกลับเพราะว่าตม.ไม่ต่อ permit ใบอนุญาตพักแบบถาวรที่นั่นได้ก็คือต้องกลับเมืองไทย
ค่ะ ข้อ5ดิฉันยังมีทางออกทางกฎหมายอะไรได้บ้าง
ก็บอกไปแล้วไงทำตัวเองอ่ะ เอาตรงๆคุณทำเองอ่ะคุณขยันผิดน่ะคุณตีบอกว่าขยันผิดนะเพราะว่าคุณขยันคุณเอาง่ายๆคุณหาเงินคุณมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อหาเงินหาเงินหาเงินเพื่อให้แม่ครอบครัวคุณแต่คุณไม่คิดว่าสามีคุณทำงานอำเภอผมไม่สามารถบอกตำแหน่งได้มันก็ทำผิดแล้วสามีเป็นผู้ดูแลอย่างนี้นี่นี่ใช่ไหมแต่เมียไปทำผิดซะเอง
ถูกค่ะ เหมือนเป็นผู้รักษากฎหมายแต่ทำผิดกฎหมายอย่างนี้ไหมคะ
ใช่แล้วคุณไปทำผิดอ่ะเมื่อทำผิดแล้วเขาช่วยแล้วบอกว่าสามีหย่าร้างผิดไหมเขาไม่ผิดนะ
<chuckles>
เขาหย่าร้างคุณไม่ผิดนะเพราะว่าเขาป้องกันสิทธิ์ของเขา
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูทาง หน่วยข้าราชการตรวจสอบอ่ะ เขาต้องหย่าเป็นผมก็ไม่เอาหย่าเลย
อืม
แต่สามีเขาก็บอกตลอดว่าเขาคุณโกหกผู้หญิงคนนี้โกหกเยอะมากผมไม่เชื่อเท่าไหร่
รับ รับ
อ่ะอ่านต่ออ่านต่อ
ดิฉันยอมรับว่าที่ผ่านมาดิฉันทำทุกอย่างเพราะอยากส่งเงินช่วยครอบครัว
น่าไง
ที่ประเทศไทยค่ะ
เงินเพื่อครอบครัวแต่ไม่ดูตัวเองก่อนว่าจะเอาตัวเองรอดไหมอ่ะ
ค่ะ จนลืมดูแลตัวเอง
อืม
วันนี้ทั้งสามีทั้งกรมแรงงานดิฉันรับไม่ไหวจริงๆ
อืม
ตอนนี้ดิฉันกลัวมาก ไม่รู้จะมีจดหมายอะไรจากกรมแรงงานส่งมาอีกไม่รู้ต้องตั้งรับอย่างไรเพื่อนก็ช่วยอะไรไม่ได้พูดกันไปคนละทาง
อืม ครับ อืม คือปัญหาของต่างประเทศนะอิดนะคือ
ค่ะ
มีฝรั่งบางคนแล้วกันเดี๋ยวจะลาม่าอีกก็คือมีฝรั่งบางคน
ใช่ ค่ะ
มึงไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยมันจะพูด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 ตลอดเวลาว่าทำนี้สิทำนี้ทำนี้บางคนไม่มีความรู้บางคนไม่รู้เรื่องหาเหวเลยแกเพราะขอให้ได้พูดเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง เขาสับสนแล้วเขาเลยเขียนอีเมลหาเรา
ค่ะ ใช่
เราก็ตอบทำความเป็นจริงแล้วนิสัยผมเป็นคนแบบว่าตรงๆไม่ยอมขอมีอะไรพูดมาโยมขี้ไว้ในปากไม่เอาผมไม่ชอบพูดมาเลยแบบตรงๆเลยว่าต้องการอะไร
ค่ะ
นะในจุดนี้นะครับผมบอกตรงๆว่ายากที่จะช่วย คุณทำผิดเอง ผมเสียดายนะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศบอกขยันทำมาหาเงินแบบผิดๆนะครับผมอันนี้ผมเสียดายมาก คุณน่าจะบอกสามีวิธีการแก้ปัญหาคุณไม่ถามผมแต่คุณเชื่อเพื่อนนะครับผมบอกนะถ้าคุณได้งานคุณก็แจ้งกรมแรงงานว่าฉันมาเสิร์ฟร้านนี้ฉันทำข้าวร้านนี้เพราะเงินเนี่ยเขาจะให้ที่ไปส่งที่กรมแรงงานเมื่อส่งไปที่กรมแรงงานเรียบร้อยนะครับผมนะจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดเงินมาให้อันนี้สามารถทำได้ แต่คุณคิดว่ากูจะเอาเงินอย่างเดียวกูจะเอาเงินกรมแรงงานก็จะเอาเงินนี้ก็จะเอาความโลภของตัวเอง อีทเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เป็นไง ไลฟ์สดครั้งแรกผมเป็นไงตกใจไหม
ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจเนาะ
ค่ะตรงไปตรงมาดี
ตรงไปตรงมานะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากอะไรนะอ่านให้ฟังหน่อยเดี๋ยวอ่านต่ออ่านนิดหนึ่ง
ค่ะ ดิฉันจึงขอความกรุณาให้บริษัทคุณใจช่วยให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ตามกฎหมายจริงๆเพื่อให้ดิฉันรู้ว่าควรเดินต่อยังไงก่อนที่ชีวิตจะพังไปกว่านี้
มันพังไปแล้วล่ะจบแล้วไม่ต้องอ่านแล้ว อ่ะ
ค่ะ
คอมเมนต์จากลูกค้า RFC
ค่ะ
อ่านด้วยนะครับผมอ่ะมา
ค่ะ
ครับผม
คุณตีน้อยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับอยู่สบายแล้วแต่หาเรื่องอันนี้จาก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คุณตีน้อยนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณสำราญนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานสวัสดีค่ะคุณสำราญคุณตีน้อยคนเดิมนะคะขยันผิดที่ทำดีผิดเวลาค่ะ
สวัสดีครับผม ครับ เห็นไหมคุณปีน้อยยังรู้เลยนะครับผมครับ
ค่ะต่อไปคุณโบนะคะอันนี้สามีห้ามทำงานนวดเด็ดขาดอันนี้จากสเปนค่ะ
อ่ะเพราะอะไรเพราะนวดมันคือแบบว่าเอาตรงๆนะนวดอ่ะคนที่ทำงานร้านนวดที่ต่างประเทศดี แต่บางร้านนวดนะอีกนะ
ค่ะใช่ค่ะ
แอบแฝงมีการนอน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมมีการนอนนะครับมันเลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามีรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปนวดเดี๋ยวไปจับผู้ชายอย่างนี้เดี๋ยวมาติดอีกกว่าฉันจะเอาเมียมามันลำบากใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านต่อครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้คุณโบนะคะคุณโบสามีห้ามทำงานนวดเด็ดขาดอ๋อคุณโบอ่านไปแล้วจากสเปนนะคะอันนี้กลับมาที่คุณตีนะคะตีน้อยนะคะสบายหาผัวใหม่
ครับ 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 หาให้ได้ทันแล้วกัน
คน ค่ะนะคะแล้วก็สบายบริการนะคะสวัสดีค่ะสามีชาวเยอรมันค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณเกษดานะคะต้องยอมรับผลที่ตามมาจากการกระทำด้วยค่ะอันนี้
อ่ะนั่น
นะคะ
ครับผม
ค่ะคุณกัญญานะคะสวัสดีค่ะคุณชัยสวัสดีค่ะคุณกัญญาค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้คุณสำราญนะคะ มันเป็นเรื่องที่รับได้ยากโดยเฉพาะสามีที่ทำงานของรัฐ มันเป็นเหตุผลที่ไม่น่าเชื่อถือเลยทำให้สามีเสียหายมากแต่เรื่องนี้ก็น่าเห็นใจน้องเขานะที่ทำเพื่อครอบครัว
ถูกต้อง
แต่ควรเอาเป็นอุทาหรณ์ค่ะใช่
ถูกต้องคือต้องมาต่างประเทศน้องเขาอยู่ยังไม่ถึง2 ปีแล้วก็น่าจะเรียนหนังสือและทำสายอาชีพนะครับคุณจบปริญญา
ค่ะ ค่ะ
โทมาปริญญาตรีแต่น้องเขาจบปริญญาโทมานะ
โอ้โห
ขยั
อาจจะค่ะ
นผิดที่
เหมือนคุณตีน้อย
นะคือเขาจบปริญญาโทที่นั่นไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะเขามาเริ่มต้นใหม่อันนี้จบอะไรมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ปริญญาตรีค่ะ
ปริญญาตรีก็เท่ากับศูนย์ไปเริ่มต้นที่นั่นใหม่
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมแต่เขาอยากคือเหมือนเขาพูดเยอะหรือเปล่าความรู้สึกว่าเขาพูดเยอะว่าสามีฉันรวยทำงานอำเภออย่างนี้แล้วก็ผลสุดท้าย
ค่ะ
โอนเงินให้แม่ไม่ได้ก็อยากจะโอนให้และตกงานด้วยผมเข้าใจนะแต่คุณขยันผิดที่แล้วก็คุณน่ะนะครับไปเชื่อเพื่อนมากกว่าสามีนี่คือปัญหา
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อันนี้คุณตีน้อยมีการให้กำลังใจเล็กน้อยนะคะอย่าไปคิดมากกรรมเก่าหมดแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะอันนี้นะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ตีน้อยคุณตีน้อยอ่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็ขอบคุณมากครับ FC ท่านที่มาวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มาดูไลฟ์สดบริษัทคุณชัยไทยบาราตุงแล้วก็เอาเราได้เอกสารต่างๆมาก็มาให้
ค่ะ
FC ได้กล่าวทราบนะครับแต่เราไม่บอกชื่อเป็นนามสมมุติตลอดเวลา
ค่ะ
อาจจะฝากหน่อยว่าคนที่ ติดตามเพจของผมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะแล้วก็ อยากบางคนอ่ะเอาก๊อปปี้ของผมอ่ะเรื่องของผมอ่ะไปลงช่องทางอ่ะผมแล้วไม่ให้เครดิตผมเลย
ค่ะ TikTok ก็มี <chuckles> ใช่ค่ะ
เยอะใช่ไหมเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะนะเพจอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ TikTok
ทุกอย่างเอาของผมไปเนี่ยให้เครดิตผมนิดนึง เนาะคนทำมันเหนื่อยนะครับอย่างน้อยว่าได้ข้อมูลมาจากคุณชัยบริษัทคุณชัยไทยพราตรงโอเคนิดหนึ่งแต่บางคนอะผลงานตัวเองแท้ๆเรามานั่งพิมพ์มานั่งจดมานั่งเขียนให้ลูกน้องเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จอะแล้วคุณก็ก๊อปปี้ผลงานผมไปก็ฝากนิดนึงผมอยากให้คนไทยมีความรู้นะผมมาไลฟ์สดแล้วก็เขียนคอนเทนต์ต่างๆให้คนไทยมีความรู้แต่ว่าเขียนด้วยว่ามาจากที่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากบริษัทคุณชัยไทยพราตุงก็ฝากนิดนึงตอนนี้ไปทำผลงานตัวเองหมดทุกอย่างโอ้หลายสิบคนเป็น60คนน่ะ
ค่ะ
ที่ดูมานะเยอะมากเลยอ่ะ นะทางต่างประเทศประเทศไทยก็ทำ แต่ นะครับบอกเขียนว่ามาจากเพจคุณชัยไทยพราตุงอันนี้โอเคคุณสามารถแชร์ได้ต่อหรือช่องทางแชร์ทางบริษัทเราได้เลยเนี่ยช่องทางเพจของเราแชร์ไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมนี่ดีกว่าแต่ไม่ใช่คุณมาตัดนู่นจากนี่จากนี่แล้วเป็นผลงานคุณผม เห็นใจผมเลย เห็นใจผมเถอะงานก็เยอะนะครับแล้วก็เรากว่าจะอ่านปรึกษาให้เรียบร้อยปุ๊บกว่าจะมาเขียนเพื่อป้องกันสิทธิ์ของลูกค้าเราด้วยเพื่อป้องกันสิทธิ์และเป็นความรู้สำหรับคนไทยก็ให้เครดิตเรานิดนึงนะครับเนาะประมาณนี้กันแล้วก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่FC
ใช่ ค่ะ
ท่านติดตามบริษัทคุณชัยพระตุงแล้วก็ติดตามต่อไปครับขอบคุณมากครับแล้วก็กลับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ